ไม่มีการเคาะทำใหม่แล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ โครงสร้างเดิมหมดทุกชิ้นนะครับรับประกันหมดเลยแปะข้างชนข้างไม่มีนะครับอุบัติเหตุไม่มีเลยนะครับนี่ให้ดูโครงสร้างคือเดิมหมดเลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะพร้อมกรองน้ำมันเครื่องนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาเริ่มจากการ Pro Autocar นะครับมีรถผู้บริหารสุดสวยอีกหนึ่งคันครับใครพลาดคันที่แล้วไปไม่ต้องเสียใจนะครับวันนี้เอาเข้าใหม่หนึ่งคันครับ สองจุดห้า G สเปคเดียวกันท็อปซันรูฟเหมือนกันนะฮะเป็นสีเทาแกไฟนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ครับ ตัวจริงสวยงามมากนะออกเกล็ดสวยๆเลยนะครับสีแบบเป็นประกายแน่นอนนะฮะ โครงสร้างเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกันเหมือนเดิมครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะฮะตามสไตล์ของ Pro Autocar นะครับการันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดแน่นอนนะฮะวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพเดิมของเจ้าโตโยต้าคัมรี่ สองจุดห้า G คันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆมันมีอะไรบ้างทำไมถึงเป็นรถที่น่าเล่นนะฮะวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับใครไม่กดถูกใจใครไม่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากด้วยนะฮะแล้วก็ใครกดติดตามเรียบร้อยนะครับก็มาชมกันได้เลยโตโยต้าคัมรี่ สองจุด ห้า G นะครับคันนี้เป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันนะครับเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับเป็นสีเทาแกไฟนะครับผมสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับ โครงสร้างสวยมากนะครับนี่ฮะสภาพต่างๆไฟหน้าต่างๆไฟเดินทางมันนี่ไงไฟตัดหมอกกันชนหน้าต่างๆมีเซ็นเซอร์รอบคันครบนะครับใครไม่เห็นตัวจริงนะจะบอกว่าตัวจริงสีอย่างเงี้ยสวยงามมากนะครับคันนี้ใช้ยางสเปค สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางเป็นยางปลายปีแล้วนะครับเป็นของ Nexen หรือรอยก็มีบ้างนะครับรอยเบียดๆมานิดหน่อยนะครับถือว่าไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลย ดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกสภาพเดิมนะครับส่วนช่วงล่างโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับช่วงล่างของ Camry ของเดิมเขาวิ่งดีอยู่แล้วนะครับนี่ใครที่ชอบนุ่มๆหนึบๆนะครับของเดิมคือเอาอยู่แล้วนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับกระจกหูช้างเป็นสีเทาเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีนี่เซลล์เป็น แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ part ด้านข้าง part เดิมนะครับแล้วก็มือประตูจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับ สองจุด ห้า G ซันรูฟนะเรียกว่าท็อปเบนซินเลยนะครับคันนี้ แผงด้านข้างเป็นสีเทาแล้วก็หนังสีครีมนะสวยงามมาก มาพร้อมกับตัวคอนโซลแบบ Tiger Eye นะครับเห็นไหม ไปจนถึงคอนโซลเกียร์เลยนะครับสวยงามมากประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดใดๆแล้วก็ส่วนโครงสร้างนะครับนี่ให้ดูเลยครับเดิมทุกจุดนะครับเรามีช่างมาตรวจสอบเรียบร้อยนะฝ่ายซื้อเข้าการันตีโครงสร้างให้ได้หมดนะครับทางนั้นเราก็จะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมทุกอย่างตรวจสอบได้นะครับอ่าไม่ตรงตามแจ้งเราซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับอันนี้เรารับประกันให้นะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ เบาะสีครีมจะมีเบาะลายจุดด้วยนะครับนั่งสบายนี่เห็นไหม สองจุดห้า จี นี่ ตรงนี้จะเป็นสีทองทองนะ สวยงามมาก สครับเพจ Camry front ตัวใหม่ นะครับ แล้วก็นี่ครับสติกเกอร์บอกเนี่ยครับแล้วก็เลขเพจตัวถังคันนี้มันออกธันวานะเวลามันจดอ่ะมันจดต้นปีอยู่แล้วนะครับน้อยมากที่จดทันภายในปีเพราะว่าคันนี้มันออกตอนมอเตอร์โชว์ปีสิบแปดนะครับจดสิบเก้าต้นปีนะครับปกติเลย ข้างหลังเนี่ยก็จะมีม่าน ม่านแบบมือ นะครับสภาพดีสภาพเดิมเลยนะครับกระจกออโต้สี่บานครบหนังต่างๆนะครับสวยงามมาก เม็ดอาร์ประตูเดิมอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็เนี่ยฮะตะเข็บต่างๆเดิมทุกชิ้นนะครับตรวจสอบได้สภาพดีสภาพสวยเบาะด้านในเบาะสีครีมนะครับสะอาดมากๆมีแอร์หลัง นะครับคนนั่งหลังก็สบายเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถผู้บริหารเนาะผู้บริหารใช้นะครับนี่ฮะนั่งสบายแน่นอนนะครับใครที่บอกว่าหารถไซส์ใหญ่ๆไปใช้นะครับเป็นรถ D segment นะครับ Camry ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนั่งสบายก็มีความเรียบหรูรถภายในสะอาดสะอาดเลยฝ้าหลังคาสะอาดนะครับเดิมๆครับไม่มีอักขระใดๆพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับยางหลังฝั่งซ้ายยาง Nexen สเปคเดียวกันนะยางขอบสิบแปดนะครับดิสเบรกสี่ล้อครบยางปีสองพันยี่สิบสองทั้งสี่เส้นนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนพร้อมกันนะครับสภาพดีสภาพสวยเขาโช้คอัพเดิมสปริงเดิมโตต้าเนี่ยช่วงล่างมันดีอยู่แล้วนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายเท่มากโฉมนี้ไฟท้ายสวยงามนะครับแล้วก็ไฟท่อออกคู่นะครับเซ็นเซอร์ถอยกระยะสี่จุดนะครับแล้วก็นี่เปลี่ยนปลายท่อมานะครับอันนี้ไม่ดังนะเปลี่ยนแค่สวยอย่างเดียวนะครับมีกล้องทางหลังในตัวนะครับแล้วก็นี่ครับ สองจุดห้า จี ของเขาเลยเปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูโครงสร้างเขานะครับนี่ดูตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆตะเข็บเดิมหมดนะครับรถไม่เคยเก็บมาเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะแล้วก็นี่ครับให้ดู น็อตฝาท้ายไม่เคยเก็บมาเลยนะครับ สองข้างสภาพเดียวกัน แล้วก็ข้างหลังนี่ใส่ของได้เยอะมากนะครับ Camry มันรถไซส์ใหญ่เนาะนี่ ดูครับ มีตัวแม่แรงขันตัวขันอยู่นี่นะครับแล้วก็ ยังอะไรเดิม เนี่ยด้านล่างดูซีลกาวเขาได้เลยครับเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมหมดเลยนะครับไม่มีการเคาะทำใหม่แล้วก็รถไม่เคยติด jazz นะครับ โครงสร้างเดิมหมดทุกชิ้นนะครับรับประกันหมดเลย ตรวจสอบสภาพได้มีการันตีให้หมดนะครับ นี่ นี่ผมชอบฟอนต์เขานะฟอนต์ Camry ตัวโฉมนะสวยงามมากเลย แล้วก็นี่ครับ พอโดนแดดนะครับเห็นไหมรถสีเทาถ้าตามสเปคเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเทาแกไฟนะครับไม่ดำนะไม่ดำเลยนะครับจะออกเป็นเทาออกน้ำตาลด้วยซ้ำนะครับแต่เขาเรียกว่าเทาแกไฟเนี่ยพอโดนแดดเนี่ยจะเห็นประกายสีโตต้าเนี่ยมันทำสีแบบนี้ได้สวยมากนะครับเทาแกไฟสวยๆงามๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ยางหลังฝั่งขวานะครับเป็นยางสเปคเดียวกันนะสองสามห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปดยางปีสองพันยี่สิบสองทั้งสี่เส้นของ Nexen เหมือนกันสภาพดีสภาพสวยดอกยางเต็มมากๆนะครับนี่ฮะดูนะครับดูจากสะพานยางได้เลย วิ่งดีคันนี้ก็คือบอกว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะ สองสาม ปีสบายๆนะครับ หอยางเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ นี่ดูโครงสร้างเขา เม็ดอาร์คเขานี่เห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับทั้งเสากลางคานบนต่างๆนะครับ เดิมทุกชิ้นเดิมทุกจุด โครงสร้างไม่สวยเราไม่กล้ารับประกันนะครับ นี่ครับดูแผงข้างประตูเขานี่ เป็น piano black นะ แต่ piano black แบบมี texture นิดนึงนะครับเห็นไหม สีมันจะเป็นประกายประกายหน่อยนะครับมันจะไม่ใช่แบบดำเหมือนยี่ห้ออื่นๆที่ครับจะเป็นดำธรรมดานะครับนี่โตโยต้าเขาใส่ใจ texture ตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับ โครงสร้างประตู ข้างบนและด้านล่างเดิมหมดสติกเกอร์ไซส์ลมยางสติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กทุกอย่างมีครบหมดนะครับแล้วก็นี่ เม็ดอาร์คเสากลางคานบนต่างๆนะครับเห็นไหม เดิมหมดเลยแปะข้างชนข้างไม่มีนะครับอุบัติเหตุไม่มีเลยนะครับนี่ให้ดู โครงสร้างคือเดิมหมดเลย สภาพดีสภาพสวย กระจกออโต้สี่บานครบนะครับแล้วก็เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบ memory สองจุดนะครับนี่ คอนโซลกลางสวยงามมากพร้อมพวงมาลัยแบบเกียร์ paddle shift นะครับสองข้างครบเลย เรียกว่าไงเนี่ยรถผู้บริหารแบบออปชั่นแบบ full ๆเลยนะคันนี้เต็มๆเลยนะครับแล้วก็ได้รถแบบ ทั้งหรูหราได้ความสปอร์ตด้วยนะครับเพราะว่าโฉมเนี้ยมันดีไซน์ได้สวยงามมากทั้ง ตามส่วนเว้าส่วนโค้งเขานะครับ aerodynamic สวยงามนะครับเดี๋ยวชมห้องเครื่องกันนะครับว่าเจ้า Camry สองจุดห้า G คันนี้ห้องเครื่องมีอะไรบ้างสะอาดหรือเปล่าสวยงามแค่ไหนไปชมกัน ฝาโปร่งเป็นโช้คนะครับนี่ โช้คอัพเดิมๆเลยแล้วก็นี่ครับ สติกเกอร์ต่างๆนะคำเตือน ฝาโปร่ง นี่ ไม่แกะไม่ถอดเม็ดอาร์คด้านในเดิมหมดแก้มเดิมเบ้าโช้ค ค้ำโช้คเดิมอยู่ครบเห็นไหม เนี่ยดูดิ สวยมากทั้งสองฝั่งสภาพเดียวกัน นะครับ เนี่ยสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมด เบ้าโช้คเดิม ตะเข็บเดิมหมดนะครับ ไฟหน้าเดิมๆเลยคาหน้าเดิม รับประกันรถไม่ชนหนักไม่มีข้ามแม่น้ำท่วมการันตีเรื่องของเลขไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ สาม เค แบตอันนี้ประมาณปีเดียวนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องคันนี้นะครับ ดู ดูความใสของเขา เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ นี่ใสแจ๋วสองขีดเต็มนะครับ สภาพดีใช้ไปหมื่นโลครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะพร้อมกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะ เบนซินไม่ติดแก๊สนะครับ ไม่แต่งไม่จูนใดๆนะครับนี่ระบบบุตรน้ำยาหม้อพัก coolant นะครับ ทุกอย่างของเดิมหมดเลยความสะอาดผมบอกเลยว่าถือว่าสวยงามมากๆนะครับ การันตีทุกอย่างโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ประวัติดีประวัติสวยนะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับว่าเจ้า Camry สองจุดห้า G คันนี้ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างนะครับไปชมกัน อ่ะคันนี้ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม นี่นิ่งๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันโลนะครับ วิ่งเยอะไหมรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไมล์ประมาณนี้ไม่เยอะมากนะครับ สภาพโดยรวมด้านในคอนโซลต่างๆนะครับ สภาพดีมาก นะฮะ กับเลขไมล์ประมาณนี้นะ แล้วก็สภาพสวยเลยเนี่ยดูจากคอนโซลเขาเป็นหนังต่างๆนะครับ เนี่ยผมชอบตัวนี้ Texture Tiger Eye ตืดมาถึงตรงคอนโซลกลาง มีที่ชาร์จแบต แบบ wireless charging นะครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคนไหนที่สามารถต่อ wireless charging ได้เอามาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็ชาร์จเองได้เลย ที่พักแขนมีโหมดมีโหมด Eco Normal Sport Brake Hold เบรกมือไฟฟ้ามีครบนะครับ มีกล้องหลังในตัวที่แบบว่าเวลาเลี้ยวเนี่ย มันก็จะตามพวงมาลัยเลยนะครับ นี่ใส่เกียร์ D เกียร์ R พวงมาลัยไม่สั่น ตบโหมดสปอร์ตได้เล่นเกียร์ paddle shift ได้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์แปด speed นะอ่าใครเคยใช้ Camry นะจะบอก Camry ขับมันมาก เพราะว่ามันมีถึงแปด speed เลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าออโต้ครบพวงมาลัย multifunction ครบนะครับสองฝั่ง มี cruise control นะครับ เป็นปุ่มกดอาจจะไม่ใช่ก้าน cruise แล้วนะครับ แล้วก็มีเกียร์ paddle shift ในตัว นะครับ นี่ลืมให้ดูเลย หลังคาซันรูฟเปิดปิดง่าย นี่ ดึงปุ๊บเปิดแล้วก็โตต้าเนี่ยไม่เคยเจอเรื่องปัญหารั่วซึมของซันรูฟนะครับ เนี่ยเป็นไฟฟ้านะ กดค้างไว้แป๊บนึงมาแล้วนะครับ เปิดปิดง่ายๆ ปิดปุ๊บช่วงนี้อากาศเย็น จอกลางนะครับ ก็ต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติทั่วไปนะครับ ต่อบลูทูธทุกอย่างได้ตามปกติเลยนะครับ แอร์ดิจิตอล แอร์ออโต้แบ่งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับ เราขายโฉมนี้ไปอู้น่าจะเป็นหลายสิบคันแล้วอะเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ได้มาบ่อยนะครับ แล้วก็ได้มาทีก็สวยเลยนะครับ สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำตาล ได้มาทุกสีแล้วนะครับ ใครที่ไม่ชอบไฮบริดนะครับ ผมมี สองจุดห้า จี คันนี้นะครับ ราคา เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ บอกเลยว่าถูกมากนะครับ ปรับลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ไปชมกัน เดี๋ยวผมแจ้งกันหน้าไว้ฟังกันไป Camry สองจุดห้า G คันนี้นะครับ เป็นสีเทาแกไฟปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยงามแน่นอนนะครับ ใครเป็นสาวกของ Toyota Camry นะครับ โฉมนี้เป็นโฉมก่อนปัจจุบัน เป็นโฉมก่อนป้ายแดงนะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงไปเกินครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่ามือสองคุ้มอย่างแน่นอนนะฮะ จะไฟแนนซ์ดอกเบี้ยสองบาทกว่ามีหมดเลยนะครับ เงื่อนไขดีตอนนี้ก็มีให้หมดเลยนะครับ อยากได้เงื่อนไขไหนนะครับ ตอนนี้ Pro Autocar นะครับ มีข้อเสนอดีๆ ข้อเสนอพิเศษให้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูรีวิวจาก Pro Autocar คันนี้นะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับ เรามีบริการให้ทุกรูปแบบเลยนะฮะ เราดูแลให้เลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดูแล้วชอบดูแล้วใช่พร้อมซื้อมาจำจองเข้ามาได้ครับ อยู่เหนือสุดใต้สุดอยู่ไหนก็ได้ครับ เราส่งรถทั่วประเทศเราส่งฟรีหมดเลยนะครับ เราผสมมาหมดแล้วนะครับ อ่าการันตีว่าทุกอย่างตรงตามแจ้งแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อออนไลน์ทาง Pro Autocar นะครับหนึ่งนะครับจะได้รถที่เราการันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดทุกคันนะครับ แล้วก็ ได้รับประวัติดีอย่างแน่นอนนะครับเราการันตีโครงสร้างให้หมดเลยนะฮะซื้อออนไลน์มั่นใจได้ครับกับทาง Pro Autocar นะฮะฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับรถเข้าใหม่ทุกคันครับเพื่อนๆชอบคันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะฮะตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ